ก็สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผม Common Baby C H เช่นเคยนะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Garena Free Fire นะครับผมเนี่ย หลังจากที่หายไปนานนะผมวันนี้ก็จะกลับมาทำคลิปแล้ววะซันนะเอาเลยครับวันนี้ก็จะมารีวิวชุดนี้จ้า เอาเลยครับตอนนี้ก็เข้าสู่เกมไปที่เรียบร้อยนะครับผมมื้อนี้ก็เสียมาในภาคอีสานอีกเส้นเคยนะครับผมมื้อนี้ก็มาอย่างวะในโหมด แรงสี่คนนะจ๊ะมื้อนี้ก็สิลงอยู่ บราซิเลียเลียแลบแลบอีกเช่นเคยนั่นล่ะบัดนี้เฮาก็สิลงไปด้วยโอ้ยคนหลายแต่วะอู้ ก็พอได้อยู่เนาะอือเอาเด้อบัดทีนี้คนหลายปานนี้กูสิแตกบ่เนาะห้าขวแฮงเรียนบ่ค่อยเป็นอยู่ในคอมเนี่ยมันสิเป็นจังได๋ล่ะหือเฮาก็สิลงไปนะผมโอ้ย ดูเหมือนว่ามันจะ บินไปบินมาอยู่เทิงหัวนี่ปานแมงวันตอมฉี่ห้าขวเออมาเราก็จะลงไปครับผมจังหวะนี้ดูเหมือนว่าตรงนี้โอ้ยมีปืนพกห้าขวเด้อเด้อโอ้ยหันซ้ายหันขวาโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหาปืนโอ้ยคนคนคนตอนโอ้ยไปแล้วกูจังหวะนี้จังหวะนี้มีปืนโอ้มีสกาถึงบอยมันสิลงมาโอ้ยได้เกาะสามมาแต่แม่ก็มาดิครับเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหบางหันมีสเปนลืมเก็บห้าขวแลนเลยครับผมจังหวะนี้ยังไงต้องรอเพื่อนรอเพื่อนมันอยู่ใสมันอยู่ใสเอายิงแล้วจังหวะนี้ต้องมาซ้อนมาซ้อนเรียบร้อยล้มหนึ่งจังหวะนี้แล้วจังไหนแล้วขอซ้ำเดี๋ยวบอกโอ้ยปืนเนี่ยยิงเขาแต่กับแพงละห้าขวเออยิงเขาเล่าบันไดเสือว่างันนี่โอ้ยแล้วมันอยู่ตรงไหนล่ะบัดทีนี้เฮ้ยมันอยู่ใสหายไอเห็นเลยอยู่ใสเนาะอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเย็นเย็นหาปืนก่อนหาปืนก่อนอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวผมจังหวะนี้แล้วตรงนี้มีอย่างเนาะเปิดออกมาเป็นโอ้ยเป็นปืนอย่างว่าวีเอสแล้วตรงนี้มีมันยิงผู้ใดล่ะบัดทีนี้เฮ้ยเพื่อนเรายิงใครวะเฮ้ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีการลั่นปืนมันเอ้ยเอ้ยมันจะมันโดดออกมาอย่างโดดออกมาจากโอ้โหมันแรงเป็นโอ้ยเป้ากับบล็อกหาขวไม่ล็อกแต่พื้นหาขวเอายังไงเพื่อนล้มมูล้มจังหวะนี้ต้องเฝ้าไปซอยผมจังหวะจะโดดออกโอ้ยสิโดดมันเป็นตีมัดหาขวเอาจังหวะนี้มันโดดออกมาโดดออกมาแล้วมันจังใดคนเวทคนเวทกระโดดออกไปยิงกระโดดออกไปยิงล้มหนึ่งจังหวะนี้อีกตัวหนึ่งเรียบร้อยแตกหนึ่งแตกสองแตกสาม เบิดตีกันเลยทีเดียวครับผมอืม ปล้นของตัววันนี้ทาหยังครับผมเอ้าจังหวะนี้หลังจากปล้นของแล้วเราก็แหลนลงมาแต่ดูเหมือนว่ามันสีอยู่ตรงกลางว่ะพี่น้องมันสะกันอยู่ตรงกลางเนี่ยโอ้ นวดเติบนวดเติบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องแอบไป อะปากอะปากค่อยๆไปค่อยๆไปเฮ้าเออถ้าคลิปนี้เสียงดังเสียงเบายังไงก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะจ๊ะจะได้ปรับปรุงในคลิปต่อไปนะจ๊ะเออมาเอากระสีแลนลงมาตรงกลางนี้ยังไงขนเพชรดูเหมือนว่าขนเพชรจะบอกว่ามีคนว่ะมันอยู่ใสละน้องไส้มันอยู่ใสแอบแอบแอบจุจุมันอยู่ใสน้องฮะ อยู่ซื้อไหนละหมอ เดี๋ยวเดี๋ยวถาอาเจมาก่อน วันนี้เราก็มากับอาเจมากับแบ็กเซเว่นแล้วก็มากับขนเพชรนะครับผมเราก็จะแอบอยู่ตรงนี้โดดไปแล้วจังหวะนี้ยังไงขนเพชรเห็นมันไปเห็นมันไปบอกครับอยู่ใส อยู่ไหนเอาแลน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 ถือกระบองมาถือกระบองมาอยู่ใส่เฮ้ยมันอยู่ข้างเทิงมันอยู่ข้างเทิงไปนั่งเห็นหยังนั่งก็จอนั่งก็จอเห็นหยังมันแลนออกไปเลยมันโดดเอ้ยมันโดดแล้วห้าขวบเมื่อจังหวะนี้มันโดดออกไปแล้วโดดออกไปแล้วใจเอ้ยหมูมันซอยหมูมันซอยหมูมันซอยรูดไปหนึ่งทีแล้วขอจูงหนึ่งสเต็ปเราก็มาดิครับมาทำไมมาทำไมเข้าหัวไปหนึ่งเรียบร้อยผมจังหวะนี้แล้วมันอยู่ใส่อีกตัวนึงเอามันมาซอยหมูมาซอยหมูที่ฮือเรียบร้อยล่มสองจังหวะนี้แล้วมันอยู่ตรงไหนเฮ้ยมันอยู่เพื่อนมันอยู่พุ่นเรียบร้อยแตกหนึ่งแตกสองแตกสามครับผมโอ้ยวัดอีกตีหนึ่งครับผมลากก่อนกันเลยเดียวเจ้ามาเราก็จะไปเก็บของปนของกันก่อนนะครับผมนี่นี่ปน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 ครับผมอืมนี่ใครแน่แต่ย่ำเก็บของหาขวย่ำเล่นว่าเป็นแต่ซี่แตก เล่นในความไผ่ว่ามันเล่นง่ายหาขวอืมนะหลังจากที่เก็บของแล้วเฮ้ยมันเจอระเบิดว่ะเฮ้ยเจ๊ เจ๊มาดูเพื่อนเก่าเจ๊มาเบิงหมูเก่าด้วยนี่นี่มาเบิงหมูเก่า <laughs> ยืนซื้อกันแลนไม่เหยียบระเบิดตายเนาะฮะขวอื้อยิ่งออกไปซะอ่ะมาเราก็จะมาดูตรงนี้มีอะไรเนี่ยไม่มีนะครับผมอ่ามาเราก็จะไปกันตัวครับผม <laughs> หาขวเออมาเราก็มาอยู่ที่ ทุ่งหญ้าสวนหน้าขนเพชรบอกว่ามีคนอยู่ข้างหน้าครับผมแล่นไปหนึ่งคนจังหวะนี้ขนเพชรวิ่งเข้าไปกระโดดยิงกระโดดยิงเรียบร้อยแตกหนึ่งแตกสองครับผมอือหือกูไม่ต้องทำอะไรเลยฮัลโหล <laughs> มาเขาก็จิแล่นไปต่อนะครับผมไปหาป่นของตัวบันนี้ยิ่งเขาก็ได้ป่นอยู่นะผมว่ายังไงอาเจอาเจก็ยืนป่นของเรามาดูชุดกันก่อนโอ้โห ว่ามันหมอลำหาขวชุดไหมอ่ะ หลังจากที่เราไร้สาระมาเราก็มาไร้สาระต่อที่บนเขานี้นะผมเออบ่เห็นไผเลยพี่น้องแม่งแลนอ้อมแมปก็บ่เห็นผู้ใดเนาะสงสัยจะได้โหยหาขวาสิโหนสลิงไปกดบ่ติดหามึงเออแล้วก็สงสัยจะได้เข้าไปที่บาซิเลียเนาะเพราะว่าวงมันบีบมาตรงนี้เนาะเออมาเขาก็สิไปครับผมตรงบาซิเลียนี่แหละอืมเอาละครับตอนนี้เราก็เข้ามาที่บาซิเลียเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมอืมในนี่มีหยังบ่นี่เฮ้ย มีผู้ใดอยู่บ่โอ้ยบ่มีตัวนี้อ่ะมาเราก็สิแล่นเข้าไปตรงนี้อืมแล้วก็โดดโอ้ติดโซฟาหาขว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูเหมือนว่ามันจะมีทำแม่งทำแม่งว่ะเอ้ยมีระเบิดวะ มีระเบิดว่างวะมีคนมาโดดเบิ้งก็โดดเฮ้ยโดดเบิ้งว่าเห็นวะว้าระเบิดได้บักหำยาฟาวยาฟาวขนเพชรขนเพชรตัวเห็นระเบิดป่ะเนี่ยยิงยิงยิงเดี๋ยวเดี๋ยวยิงมันกระโดด จังหวะจะบ่จังหวะจะบ่เจ๊เจ๊จัดดูเจ๊ไม่อยากยิงวะให้เจ๊ยิงอ่าสวยนั่นละอืม อะไรบะเดอืมนี่เฮ้ยเกาะสามฟี่ป่ะเอ้ยสวย ได้เกาะสามฟี่ป่ะพี่น้องอืมเดี๋ยวเดี๋ยวสุ่มก่อนสุ่มก่อนมันอยู่ใส่อืมตอนนี้คนก็เหลือยี่สิบคนนะครับมันคือเหลือหลายแต่ว่าเฮ้ยขนเพชรบอกว่ามันอยู่ข้างล่างครับผมเฮ้ยจ้าเฮ้ยอยู่ข้างล่างมาสั้นอืมเขาก็สิโดดลงไปตัวมันเฮ้ยเอาแตกหนึ่งจากขนเพชรครับผมโอ้โหยิงได้หนึ่งตัวว่ะเฮ้ย เขาก็สิแลนไปเบิ่งตัวบัดนี้ขนเพชรยิงอยู่ใส่หรอเหรอมันอยู่โล่งๆที่วังหันนี่เอาละครับมันอยู่ตรงไหนล่ะบัดทีนี้เฮ้ยอุ้ยเลียดซ่วงลงเฮ้ย เป้าแดงๆขืนเป้าแดงเฮ้ยจันนะเดนั่นเดเอาหลังหลังรถหลังรถหลังรถจังหวะนี้ยังไงขนเพชรขนเพชรแล้วไปเฮ้ยขนเพชรถึงยิงมันอยู่ยิงอยู่ใส่โอ้ยหลังโอ้ยหลังไม่หลังไม่หลังไม่บางหันหลังรถบันนี้หลังไม่แล้วบันที่นี่เฮ้ยมันคือหลายตัวใช่ปะเราจะเอายังไงครับโผล่มาโอ้ยโผล่แต่หัวหาขวมึงเดี๋ยวบ่เห็นแล้วยังไงโผล่มาที่โผล่โอ้ยมันโผล่ข้าวเดียวหนึ่งหาขว มันบ่โผล่ออกมาโดนแหมมันจะยิงได้จังไดบัดทีนี้เฮ้ยมันระบบแบมแบมที่โผล่ออกกับบ่โผล่ออกยังไงผลเพชรบอกว่าไม่ไหวแล้วพี่อยากปะทะร่างกายอยากปะทะแต่ดูเหมือนว่ามันจะอยู่ตรงนั้นล่ะเฮ้ยหลังไม่หลังไม่หลังค้อนไม่แล้วมันอยู่ใส่ระเบิดได้เดี๋ยวเดี๋ยวลืมไปว่าระเบิดลงหาขวาขอหลบระเบิดแป๊บเอามาแล้วบัดที่นี่หลบระเบิดเรียบร้อยแล้วบัดที่นี้ระเบิดหายไปแล้วเราต้องวิ่งเข้าสิครับรออะไรล่ะฮัลโหลแลนเข้าจังหวะนี้ยังไงดูเหมือนว่าบ้านสามชั้นจะมีหรือเปล่าโอ้โห มันคือหลายแต่ว่าจังหวะนี้เราก็จะแลนเขาเฮ้ยดูมันอยู่ข้างบนมันอยู่มาดูเหมือนจะน็อกเรียบร้อยซ้ำตายไปจังหวะนี้เราก็จะวิ่งไปช่วยเพื่อนผมจังหวะนี้มันดึงระเบิดมาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันดึงระเบิดมาโอ้โหใจเย็นๆเดี๋ยวขอไปชุบขนเพชรก่อนครับผมจังหวะนี้กำลังใจสำคัญที่สุดเดี๋ยวเดี๋ยวมาออกกำลังพ่นก่อนตั้งบังเบอร์ทุยตั้งบังเกอร์ว่าพิษบังเบอร์ห้าขวบมันอย่างวะเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเฮ้ยมันมีตัววิ่งมาฮัลโหลมันเสียเอาอย่างไรตัวแลนมาเนี่ยเฮ้ยอืมตัวเสียเอาไหนนายตัวเสียเอาไหนล่ะครับอืมไอ้บ่พูวะอ๋อ ก็พอได้อยู่มันจะเอาตรงไหนล่ะเฮ้ยบ่ออกมาป่ะเราก็ต้องไปที่บ้านเขียวก่อนจังหวะนี้บ่มีตรงไหนพ้นเท่าที่บ้านเขียวแล้วเราก็จะวิ่งมาครับผมดูเหมือนว่าจะมีคนบนหัวเราอะเฮ้ยมันมีคนตั้งหัวเฮาเดี๋ยวเดี๋ยวไปมันดึงระเบิดมาแลนออกก่อนผมจังหวะนี้แลนเข้าไปโอ้ยเดี๋ยวคนเพชรแลนเข้าไปตำระเบิดครับผมหาขวาคนหนึ่งแลนออกมาคนหนึ่งแลนเข้าไปตำระเบิดไปทีนี้โอ้โห อีกเขาหนึ่งก็มีว่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว จุจุอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเฝ้าอยู่นี่ก่อนอยู่นี่ก่อนให้เบิ่งวงก่อนอุ้ยวงขึ้นไปข้างบนว่ะฮัลโหลแล้วยังไงโอ้โหขนเพชรวางระเบิดไว้ตรงนี้ว่ะเผื่อมันโดดลงมาเนาะถ้าโดดลงมาเนี่ยมันเจอแถวเอายังไงอาเจโอ้โหแตกหนึ่งแตกสองแตกสามบาปะทุ หวดโพดเจ็บสามตัวผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยมันไว้ก่อนซุ่มเทิงบ้านนะอืมยานะไอ้บ่มีระเบิดบอมซื่อๆนะบ่สน บึ้มบึ้มบ้านเล่บอกให้ครับผมถ้ามีระเบิดข้างเทิงนี่ขี่แตกกันเลยทีเดียวครับผม มาแล้วก็จะแลนเขาวงแมงรถอืมไผบอกมันบ่ลงมาเนาะเขาก็สิแลนไปครับผมอืมขี่ข้านซาดมันเดี๋ยวตายห้าหัว บ่ค่อยอยากเล่นเอ้า ยังไงไม่อยากเล่นจังหวะช้าเท่าไหร่แต่ว่ามันโดดลงมาโดนระเบิดว่ะเฮ้ยยังไงขนเพชรยิงเข้าไปเฮ้ยมันเฮ้ยนางพันยาเอานางนางนางเดี๋ยวมันนางพันยาเห็นหยังล่ะครับเรียบร้อยลงไปอีกรอบนึงแล้วจังไดล่ะบัดนี้หีเฮ้อมันซ้ำขอซ้ำได้บ่เรียบร้อยขอซ้ำได้บ่แตกไปอีกหนึ่งตัวครับผมแล้วมันอยู่ใส่ละขนเพชรขนเพชรแล่นขึ้นไปเห็นบ่ขนเพชรเอาหายหายขนเพชรบอกว่ามันหายแล้วอ้ายมันหายไปใส่ละบัดนี้บ่สนใจผมตอนนี้วงบีบแล้วมันบ่เห็นว่าน้องน้องมันบ่เห็น แลนเขาวงตัวสีทาหยังล่ะครับโอ้ยเออเออเอออีกูปะนี่ไปแลนเฮาหันหลังมาเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะแลนนี่เด้มันออก มันออกมาข้างๆเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมีตัวข้างหลังอีกยังไงยังไงคนเพชรโดนยิงเอาอยู่ข้างเทิงเรียบร้อยคนเพชรล้มครับผมจังหวะนี้มันก็ตายหมอกไปแล้ว อาขวมเอ้ยดูเหมือนว่าจะช่วยไม่ทันนะครับผมเราก็ต้องแลนไปละบัดทีนี้ ซอยพระท่านก็ต้องแลนเขาวงตัวบัดนี้เฮาโอ้ยขอโทษหลายๆคนเพชรเอ้ยคนเพชร มาแล้วก็จะแลนเข้าวงมาตรงนี้นะครับผมโอ้ยเอ้ยเอ้ยมันอยู่ซ้ายบ้างคะนี่ เมื่อกี้มันอยู่ซ้ายเดี๋ยวเดี๋ยวขอยัดลูกก่อน วงกับบีมาทางพี่วะพี่น้องอืมตอนนี้คนเหลือเจ็ดคนว่ะแต่ว่ากำลังพลเราเหลือสองนะครับผมเราก็ต้องใช้แผนแบบว่าให้เขาบวกกันซักก่อนนะครับผมพ่อจังไปเสือกที่หลังนะ เฮ้ยมันเป็นแผนน้องๆน้องๆต้องจำแผนนี้เอาไปใส่แผนนี้เป็นแผนที่ดีมากนะครับผมเราต้อง จูเงียบๆอาปากเฮ้ยเอ้ยมีคนแลนเฮ้ยมันมีคนแลนไป อาปากอาปากอาปากอยู่ซื่อๆห้ามเฮ็ดปืนลั่นเป็นอันขาดอืม เขาต้องค่อยๆแล่นไปแล่นไปจุ๊ๆอาปากอาปากเฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้วนั่นนั่นนั่นมันเห็นกันแล้วมันเห็นกันแล้วมันเห็นกันแล้วอย่าเฝ้าเด้ออย่าเฝ้าเด้ออาเจจ้านะอย่าเฮ็ดปืนลั่นนะว่าสันช่วยขี่กันเลยทีเดียวนะอาเจอืมปล่อยเขาก่อนนั่นเห็นกันแล้วมันเห็นกันแล้วเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเปิดประเด็นแล้วเปิดประเด็นแล้วอุ้ยอุ้ยปล่อยปล่อยปล่อยเออเอาแล้วอุ้ยโอ้โอ้ยอุ้ยนัวนัวจัดนัวจัดประหลัดบอกอุ้ยอุ้ยใส่กันแล้วของเธออีเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอสายเสือก ว่าสั้นเถอะเออห้องกะจิมาอาปากเอ้ยยังไงเฮ้ยซากันอยู่เทิงบ้านซากันเอ้ยเอ้ยเอ้ยยังไงอาเจแลนขึ้นไปแล้วแต่ปากโอ้ยมันดึงระเบิดใส่กันอุ้ยจะเฮ้ยระเบิดเดี๋ยวเดี๋ยวหลบระเบิดก่อนจังหวะนี้มันแตกไปแล้วมันแตกไปแล้วจังหวะนี้แลนเข้ามาแลนเข้ามาลมหนึ่งครับผมแล้วยังอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเรียบร้อย แตกสองครับผม เบิดตีกันเลยทีเดียวครับผมโอ้โห ห้าขวบเอ้ยสายเสือกที่แท้ถูนะครับผมเกมนี้ก็ขาไปเจ็ดชิวเนาะอาเจขาไปสี่ครับผมอ่าคนที่เฮ็ดขาไปเก้าเนาะโอ้แบ็กเซเว่นขาไปศูนย์เนาะ ก็พอได้หมวนอยู่เกมนี้ก็โอ้ยใส่ไปยี่สิบคิวเลยว่ะโอ้ยก็พอนัวอยู่นะอ่ะ สำหรับคลิปนี้นะผมก็จะมารีวิวประมาณนี้ผมอ่าถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย